ขอต้อนรับเข้าสู่ซูเปอร์มาร์เก็ตของ MasterChef Thailand และในการแข่งขันบททดสอบความคิดสร้างสรรค์หรือ Invention Test คุณต้องทำอาหารภายใต้โจทย์ อาหารไทยพื้นบ้านในรูปแบบทันสมัยสไตล์โมเดิร์น
ค่ะ
และวัตถุดิบพื้นบ้านชนิดแรก ไข่ปลาเรียวเซียว เป็นวัตถุดิบพื้นบ้านทางภาคตะวันออก ซึ่งมีรสชาติมันและเนื้อสัมผัสนุ่มแต่หากคุณทำไม่เป็นกลิ่นคาวของมันเนี่ยก็จะกลบรสชาติอาหารของจานที่ดีของคุณไปเลย
สำหรับวัตถุดิบพื้นบ้านอย่างที่สอง ปูทะเลค่ะ ถ้าเราได้มันมาสดๆนะ เนื้อมันจะหวานแล้วก็แน่นมากเลย ถ้าไม่ชำนาญในการแกะแล้ว เนื้อที่ได้ออกมาหลุดลุ่ยไม่มีชิ้นดีทีเดียว
วัตถุดิบพื้นบ้านชนิดสุดท้ายคือ กุ้งฝอย ด้วยขนาดตัวที่เล็ก เนื้อน้อยนะครับ การที่จะชูวัตถุดิบนี้จะต้องมีความคิดสร้างสรรค์เป็นอย่างมาก
ค่ะ
วันนี้ ในรอบของบททดสอบความคิดสร้างสรรค์ น้ำฝนมีสิทธิ์ที่จะเลือกวัตถุดิบอย่างใดอย่างหนึ่งให้กับตัวเอง และ เลือกอีกอย่างหนึ่งให้ผู้แข่งขันคนอื่นๆที่อยู่ข้างนอก มันเป็นข้อได้เปรียบของการแข่งขันครั้งนี้ น้ำฝนคิดว่าน้ำฝนจะเลือกอะไรให้ตัวเอง
หนูจะเลือกไข่ปลาเรียวเซียวค่ะ เพราะว่าหนูเคยกินแล้วก็คุ้นเคย
และน้ำฝนคิดว่า ใครที่เก่งที่สุด น้ำฝนอยากจะกำจัดใครออกไป
หนูคิดว่าเป็นพี่เป่าค่ะ
ถ้าอย่างนั้นน้ำฝนจะเลือกอะไรให้เป่าทำ
H group. Haley Konya.